ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มากันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายกันไปนานเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็จะมีการอัปเดตคลิปในทุกๆวันแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงมาเกือบสี่เดือนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเราก่อนนะครับหลังจากที่เราเนี่ยก็มีการซุ่มเล่นมานะครับตอนนี้เนี่ยซุยริวของเรานะครับพลังสามสิบสี่ล้านแล้วเนาะแล้วเราเนี่ยก็มีตัวละครตัวใหม่นะครับอย่างโกเกสึ
俺も強いからね。
UR คิง UR แล้วก็เจ้าเฮลไฟเฟม UR นะครับมาเสริมทัพเรา
もっと強いやつと遊びたかった。
เดี๋ยวเรามาดูในด้านของ status ของตัวละครเราก่อนนะซุยริวของเรานะครับตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่สามล้านห้านะครับพลังรวมสามสิบสี่ล้านเนาะเฮลไฟเฟมสามล้านสองนะครับพลังรวมยี่สิบเจ็ดล้านคิงเลือดยี่สิบเอ็ดล้านนะครับพลังรวมยี่สิบสี่ล้านนะแล้วก็ตัวอย่างโบลอสนะครับ damage หนึ่งล้านและโกเกสึของเรานะครับพลังยี่สิบสองล้านโซนิกก็ยี่สิบสองล้านนั่นเองนะครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよか。
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะลองไปเจอกับตัวละครอย่างจีนอสนะครับเพราะว่าเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆของผมนะว่าจีนอสมาครับพี่นะมันเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละคร UR เนี่ยอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งบางตัวผมก็ยังจำ skill ของมันไม่ค่อยได้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแล้วก็พากย์สักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเข้ามาแล้วก็เก็บของเก็บอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ขอบคุณคุณนันไถ่ด้วยนะครับที่เข้ามาเล่นด้วยกันแล้วก็คอยเก็บคอยเติมอะไรให้ผมนะครับก็คือรหัสนี้เนี่ยคือคุณนันไถ่เขาเป็นคนเติมนะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เติมเลยแต่ว่าก็คอยเข้ามาเล่นแล้วก็ทำ quest ให้เขาเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปในด้านของดวลข้ามเซิร์ฟเนาะซึ่งผมเนี่ยจะตามหาตัวอย่าง จีนอส UR เดี๋ยวเรามาดูทีมแรกก่อนนะครับพลังหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านอ่ะก็เจอเลยคุณผู้ชมนะครับกับตัวละครอย่าง จีนอส UR นะครับห้าดาวห้าดาวม่วงแล้วก็มีเจ้าเมลซาการ์ดนะครับเป็นห้าดาวห้าดาวม่วงโอ้เหมือนจะไม่ไหวนะคุณผู้ชมมีพูลิพิซันเนอร์หกดาวด้วยนะครับน่าจะติดตันเลยตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะไหวไหมแต่ว่าจีนอสเนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างด้านของสถานะเผาไหม้ใช่ไหมที่มันแบบแรงมากอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับเปิดมาเนี่ยก็เป็นโซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะซึ่งความเร็วเนี่ยก็เหนือฝั่งเราฮะปามาก่อนครับดาวกระจายของโซนิกครับปาสามมาก่อนที่แถวหน้าฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เจ็บเท่าไหร่ครับติดเผาไหม้ไปก่อนหนึ่งครั้งจากนั้นเมลซาการ์ดออกมาครับซึ่งตัวละคร UR ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือมันจะเป็นในสัญลักษณ์ของดาวต่างๆใช่ไหมโอ้โหจีนอสฮะเท่มากคุณผู้ชมมันเป็นตัวละครที่ skill ดีมากนะครับแล้วก็ในด้านของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่น่าเก็บอะแต่ว่าผมไม่มีนะครับอ่ะเปิดไปก่อนครับคิง buff แดงมาฮะซุยริวเราต่อยเข้าไปก่อนครับที่แถวหน้านะจากนั้นเจนอสมันลงมาอีกเลยครับ buff เอฟเฟกต์สวยมากครับเจนอสซึ่งมันเป็นร่างไหนของมังงะผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ฟัง spoil เท่าไหร่นะครับอ่ะมาก่อนครับพูลิพิซันเนอร์ครับติดตันไปสองตัวครับทางด้านของโบลอสกับซุยริวของเราครับจากนั้นครับไปทางด้านของแถวบนครับพูลิพิซันเนอร์ตันมาอีกหนึ่งครั้งครับคือเป็นตัวละครที่เก่งนะพูลิพิซันเนอร์เนี่ยมาครับเมลซาการ์ดสับขวานลงมาหนึ่งทีครับโอ้เจนอสนะออก skill รัวๆเผาไหม้ไปต่อครับ เราขยับไม่ได้ ซึ่งพลังมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะแต่รู้สึกเหมือนว่าจะแพ้แบบขาดเลย รอดูครับ ระเบิดของโบลอสนะเมื่อกี้มันระเบิดไปแล้วใช่ไหม เราไม่มีหลอดเลือดขาวเหลือแล้วนะ น่าจะแย่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามีตัวละครอย่างคิงที่ฮิวได้อยู่อะ ไปครับโซนิกปาดาวกระจายไปก่อนนะ ไปครับคิงของเราได้ buff คืนบ้างครับ ฮิว โอเคครับเลือดเต็มขึ้นมาอยู่ ไปฮะโกเค็ทซึ UR ครับหวดไปก่อนอีกทีนึง โดยไปที่แถวหลังครับซุยริวขึ้นไปต่อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน damage ครับ และก็มาเลยครับ Hellfire Flame ของเราครับฟันไปที่แถวหน้าชักดาบแล้วปาดไปหนึ่งทีฮะ ติดเผาไหม้เหรอ ไหนฝั่งเขาโดนเผาไหม้อยู่นะครับ ระเบิดไปซึ่งผมเบื่อเผาไหม้ของเจนอสมากนะซึ่งมันแรงมากเลย ซึ่งถ้าเราจำช่วงยุคหนึ่งได้ของราชาใต้ดินใช่ไหมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เผาไหม้โคตรแรงนะครับ อ่ะไปครับโอ้โหระเบิดแรงมากฮะ ไปครับเมลซากาสับสับแล้วสวานเฉาะหัวลงมา เราเนี่ยมันติด buff อะไรกันนักหนาเนี่ย บทขยี้มั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ เออซึ่งผมเห็นมันมีทางด้านของเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามาด้วยใช่ไหม ไปครับคิง มาซึ่งตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเนี่ยเหลือเยอะกว่านะครับฝั่งเราหกฝั่งเขาเหลือห้านะครับส่วนอีกฝั่งเขาเนี่ยหายไปแล้วไปครับคิงเอ็งจินครับ buff อีกหนึ่งครั้งครับกระหน่ำสีแดงครับฮิวเลือดพร้อม ซึ่งซุยรีของเราเนี่ยมีเม็ดจิมเยอะมากครับ จากนั้นโซนิกปาดดาวกระจายเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับยัดทางด้านของเจนอส คิงฮิวอีกหนึ่งทีครับ เฮ้ยเราเริ่มมีโล่ขาวแล้ว เริ่มยืนได้อยู่ฮะ ว่างไปครับ ถอยไปที่หนึ่งร้อยล้าน damage ครับก็เหมือนว่าไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะ คิง buff อีกหนึ่งที ซุยริวต่อยไปหนึ่งครั้งครับก็สองล้าน damage นะแล้วมาเลยครับกับเจนอสฝั่งเขาครับย่ำลงมาหนึ่งที ติดเผาไหม้หนักมากครับ ระเบิดทีรอบนี้น่าอาจจะตายนะ บึบ อุ้ย เผาไหม้ระเบิดใช่ไหม Hellfire Flame เท่มากกับ skill อะ ดูดิคุณผู้ชม ผมชอบอะโอ้โหระเบิดแรงมากคุณผู้ชมหนึ่งพันล้านใช่ไหมเมื่อกี้ นะครับน่าจะใช่นะแอดมองไม่ทันเหมือนกันแต่ว่าน่าจะใช่แหละนะครับตัวละครเราหายไปแล้วฮะสามตัว เท่ว่ะเจนอสอ่ะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของพวกดวลข้ามเซิร์ฟหรือว่าพวกศึกดวลฮีโร่นะครับกับตัวละครอย่างเจนอสเนาะ แล้วก็สิ้นเดือนนี้ตัวละครตัวอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ดู spoil เลยนะครับ ไปฮะต่อครับ บึบไปหนึ่งครั้งครับฮิวก็นำสีแดงขึ้นมาเออแล้วก็คุณผู้ชมน่าจะสงสัยนะครับว่าแอดเนี่ยหายไปไหนมานะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนมาหรอกนะซึ่งก็ยังคงอยู่กับวงการของ YouTube นะครับซึ่งหลักเลยเนี่ยก็คือทำช่องอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องของการเงินการลงทุนถ้าใครที่แบบสนใจเรื่องการเงินการลงทุนน่าจะเคยเห็นช่องผมอยู่อะนะครับก็ทำช่องนั้นอยู่นะครับเพราะว่ามัน รายได้ดีกว่า <laughs> นะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาทำช่องเกมด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ทำคู่ไปนะ โอเคก็จบครับ รอบนี้เนาะซึ่งผมอยากดู meta ปัจจุบันไงคือผมไม่ได้เข้ามาเล่นเดือนสองเดือนแล้วมั้ง นะครับคือเข้ามาช่วงแรกๆอยู่นะครับแล้วมันก็เบื่อๆก็เลยแบบไม่ได้เข้ามานะครับ ไม่รู้ว่า meta ปัจจุบันคือ meta อะไรอ่ะไม่น่าใช่ใช่ไหมทีมเนี้ย เออก็ใช้ทีมอะไรกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่งผมดูของ top หนึ่งของเซิร์ฟเราเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ทีมอะไรนะผมไม่ได้เอาตัวหลักลงอะ เห็นพลังของเขาไปสามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นตัวหลักเขาสักที คือมันใช้ไม่เหมือนกันเลยเนาะ เดี๋ยวดูคนนี้นะครับเวลร้อยสี่เจ็ด ถ้วยสามพันสาม อืม ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม นะครับ meta นี้ตัวอะไรวะเนี่ย มันไม่เหมือนกันสักทีมเลยเออเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของดวลของเราแล้วกัน ขอดูอันดับหนึ่งหน่อยนะครับว่ามันใช้ทีมอะไร อันนี้อันดับหนึ่งของเรา ทีมนี้เหรอ ไม่ทำไมเขาไม่ใช้เมลซาการ์ด ยู อาร์ อะไร อาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าเจนอสเขาไปหกดาวแล้ว ก็ไม่น่าใช่นะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะลงคลิปของดวลของฝั่งฮีโร่หรือปีศาจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเรามาดูกันในดวลของข้ามเซิร์ฟนะครับว่ามันใช้ตัวละครตัวอะไรใน meta เนาะ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวแอดก็จะพยายามไปอ่าน skill ของตัวละครก่อนแล้วกันเนาะโอเคก็จบแล้วครับคลิปในวันนี้นะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดกันด้วยนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ